ย้ำมาอีกย้ำไปให้มันซื้อกลางสวัสดีครับวันนี้เฮามาสมห่านสะดุ้ง
วะ วะ
แม่นเฮามายกขึ้นสูงครับ เบิ่งระดับเก่า กับของใหม่ครับน้ำบกลงไปบกไหลอยู่บกสูงเลยบัดที่นี่ เอาเอาสร้างหน่อยมาซ่อมซอยครับ ผมมีอยากเขาต้องใส่งานครับ ท่าตีตะปูของสร้างหน่อยครับ ตูกวนกันมาน้ำอยู่นี่ อยู่นี่ คิดว่ามันบุกน้อยเอินที่ไหนบุ มันเก่าเฮา
เอาจับหางใส่
กัด ผุไปแล้วครับเฮาไม่เฮ็ดใหม่ครับ เออ
ตัวนี้ได้เลย
อะ
มันถี ตีงามไหมว่ามันลงไปตีไป
บ่ไอ้มันบ่ได้ค่าดอกเพราะว่าเฮาจะต้องตีไม้กาดเฮ็ดหม้องย่างเบิด ใส่แรงงานต่างดาวครับ หมอนี่บ้าน ประเทศเพื่อนบ้านครับ แถวเอธิโอเปียครับ เว้ยมาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กูแท้
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ก็ซื้อนั่นละ เฮ็ดไว้ถ้าฝนตกครับ ถ้าฝนตกมาก็คือได้ยกเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยกว่าท่านได้ดอก น้ำบกปลาบ่เรียน
ว่าอยู่อีกบ่เนาะ
โอ้หลายอยู่เด้รอบนี้สูงครับ ยกขึ้นสูงครับ สงสัยติดง่าไม้พุ่นละ ปีกายห้านนี่ย่างมันครับ ได้ไปหลายครับ เบิ่งสร้างเฮา
ที่ว่าซื้อตะปูสามตัวนี่ นี่ตีทั้งนั้นเลย
ซุ้มนี้ฟ้าวตีก็ได้ถ้าเอาตะปูสามมาตี
โอ้โหนี่ตีเลย
เฮาตีแต่อันซุ้มมันเสาใหญ่
นี่ตีแล้วไหม
ตีแล้วก็ตีไปรวด บ่ต้องมั่งดอกเสียของ
ตีแล้วเนาะ นี่ลงหัวบนนี่
เลย
เดี๋ยวบอกว่ามีมา
ลงลงลง
มีมาถากออกเลย
ลงเขายืนเหยียบมันเลย มันแห้งสีแน่นดีด้วย เครื่องเรือเครื่องผู้ใดมานอน อีเรือเครื่องค้นหาป่ามาคือกันครับ
นี่กัน
ไอ้หลอด ไปใส่ทุ่งให้ไปวานแหวุ่น ตอนนี้น้ำเปล่าบกลงไหลครับ บกลงประมาณสามเมตรครับ ถ้าฝนบ่ตกมาอีกนี่แข่งเรือปีนี้นี่อาจสิ บ่มีน้ำครับ
เดี๋ยวไปก่อนอยู่นี่
แล้วแล้ว
ไปเอาตัวปลายตัวนั้นมัดขึ้นกาดขึ้นใช่ไหม
ไปตัวเด้
ปลายตัวบอกกูเรื่อยว่ากันนะ
เอาก็ลงไปเฮาลงไปข้างล่างพุ่นตัว เฮาต้องลงไปทางล่างพุ่นเด้ยังสิตีได้
เออแล้วกับลุงมากเนี่ยมาจับ
สิไปนี่แหละ นะฮะ
ลงไปเรื่องใดเดี๋ยว
ยืนเรื่องก็ได้
ดีได้บ่ล่ะจ้า
เอา
ตีได้นี่วะ ทางพี่บ่ได้บ่
ข้างหน้า
อืม
ขนาดมองเลยก็ตีไปเลย บ่ยกขึ้นใส่แป้นไหม
ยกยกจิกแม่ไปก็เนี่ย ตียากเด้นี่ได้นี่
ลงมาทางล่างผีไหมยังตีง่ายไหม ตีได้บ่
นี่ก็บ่ถึงอันตัวนี้
เออเดี๋ยวย่ามนี่ก็สิตีตัวนั้นไปก่อนเดี๋ยวสินิ้วตัวนี้ขึ้นเทิงๆก็ได้
ได้จ้ะ